Theycallmemeaow.
จริงหรือหลอกทำไมไม่บอกกันที่รักที่หยอกที่เคยให้ต่อกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาทูสุกแหมพูดถึงเรื่องจริงๆหลอกๆวันนี้กระผมพี่เส้าซาลาเปาจัมโบ้ก็จะมาพูดถึงสิบอันดับของกินสุดหลอกลวงอยากรู้กันแล้วสิว่าของกินเนี่ยมันจะหลอกลวงทำร้ายจิตใจเราขนาดไหนไปดูกันเลยดีกว่าอันดับสิบช็อกโกแลตรูปกระต่ายน้อยอีสเตอร์แบบว่าหีบห่อเนี่ยเป็นรูปนักบวชยิ้มแย้มก็จริงนะแต่ข้างในเนี่ยเราจะได้พบกับเอ้ยนี่มันกระต่ายหรือมัมมี่ตูตันคาเมนกันละเนี่ยโอ้ยจ้องหน้าเราจะโดนคำสาปไหมฮะแต่จะว่าไปเขาก็ไม่ได้โกหกนะเจอช็อกโกแลตกระต่ายจริงๆแหละแต่แค่หน้าตาเหนือความคาดหมายไปหน่อยเท่านั้นเองอันดับเก้าอื้อหือฟาลาเฟลนุ่มๆชิ้นใหญ่ๆสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าฟาลาเฟลคืออะไรนะครับมันก็คืออาหารอาหรับนะครับส่วนมากทำจากถั่วแล้วก็พันด้วยขนมปังอีกทีใหญ่โตเต็มคำดีจริงๆแต่พอแกะออกมาเท่านั้นแหละเฮ้ยโอ้โหทำไมมันแยกร่างได้ด้วยล่ะเนี่ยอันดับแปดอู้หูสปาเกตตี้สำเร็จรูปพร้อมรับประทานจานพูนๆราดซอสเผ็ดแซ่บถึงใจ น่ากินขนาดเนี้ยขอแกะกินเลยดีกว่าเฮ้ยโอ้โหแมวที่ไหนมาอ้วกไว้แถวนี้วะเนี่ยโอ้โหไอเนี่ยมันเรียกว่าสปาเกตตี้ได้เหรอเนี่ยเดี๋ยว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 มันเรียกว่าอาหารได้ด้วยเหรอไหนเปรียบเทียบกับภาพหน้าปกชัดๆอีกทีสิทุยอันดับเจ็ดอมยิ้มลูกหมีแพนด้าน่ารักน่ากินซะจริงๆแต่เฮ้ยนี่มันดูออกได้ง่ายๆเลยนี่หว่าพอถอดซองออกมาก็จะปังเป็นอมยิ้มสีขาวธรรมดาธรรมดาที่อยู่ในห่อลายหมีนี่เองแหมช่างคิดนะอันดับหกแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่เต็มคำพร้อมชีสแผ่นที่มักจะเสิร์ฟคู่กันแต่ดูเหมือนว่าชีสเนี่ยมันจะราคาแพงไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยเขาถึงได้ลดต้นทุนจนเหลือแค่เนี้ยแงะ แปะอยู่บนฝานิดเดียวเท่านั้นเองโอ้โหขนาดนี้เท่านิ้วก้อยแค่นี้เองเนี่ยแบบเนี้ยเรียกว่าหลอกลวงหรือว่าขี้เหนียวดีเนี่ยอันดับห้าปลาแซลมอนโอ้โหอันเนี้ยตะกล้องชอบมากแหมทำกล่องซะใหญ่เบ้อเริ่มเฮิ่มเลยมองเข้าไปในซองสีใสก็เห็นเนื้อแซลมอนเต็มเต็มตาแต่หารู้ไหมว่าพอเปิดออกมามันก็มีอยู่แค่นี้แหมแล้วจะทำกล่องซะใหญ่เพื่อเพื่อหลอกแดกเราสินะยังยังยังเรายังไม่เข็ดไปต่อกันดีกว่ากับอันดับสี่กุ้งกุ้งเน้นๆตัวใหญ่ยาวยาวคาดป้ายยี่ห้อสีสันสดใสป้ายยี่ห้อเนี่ยนอกจากเอาไว้บอกยี่ห้อแล้วเขายังเอาไว้ตบตาคนได้ด้วยนะก็เนี่ยเนี่ย หัวขาดเป็นกระสือกันมาเลยทีเดียวจะไม่ให้มันยาวได้ไงล่ะเนี่ยปัดโธ่แบบนี้ก็ได้เหรออันดับสามผมยกให้นี่เลยครับไอศครีมหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าก็แหมนอกจากอมยิ้มหมีแพนด้าแล้วเราก็ยังไม่เข็ดกันนะครับดูซองซะก่อนดูให้ชัดๆหมีนะหมีแน่นอนแต่พอแกะซองออกมาปุ๊บเฮ้ยนี่มันขี้หมีชัดๆโอ้โหนอกจากไม่มีตรงไหนเหมือนหมีแล้วยังหลอกลวงยันไม้ไอติมอีกนั่นเนี่ยอันดับสองยังอยู่กันที่ไอติมนะครับไอติมทวิตตี้น้อยน่ารักขวัญใจของเด็กๆหลายๆคนนะครับแต่อยากจะขอเตือนน้องๆว่าก่อนแกะให้ทำใจก่อนนะไม่ใช่แค่ทำใจว่ามันจะไม่เหมือนกันนะทำใจว่าคืนนี้ฝันร้ายแน่นอนก็เนี่ยโอ้โหอย่างกับซากทวิตตี้โดนรถทับเละตุ้มเป๊ะยิ่งแบบแท่งแบบนี้โอ้โหหัวบุบเข้าไปด้วยสยองสุดๆไปเลยครับแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งผมยกให้นี่เลยครับไอศครีมสกูปี้ดู ดูชัดๆนะครับตัวหนังสือด้านล่างเขียนไว้ว่าสกูปี้ดูตัวการ์ตูนสุนัขฉลาดแสนรู้ในการ์ตูนเรื่องสกูปี้ดูนั่นเองมันก็น่ารักกันนะคือหมายถึงภาพของหน้าซองเนี่ยแต่แต่พอแกะดูข้างใน <laughs> หัวใจจะวายเฮี้ยนยิ่งกว่าทวิตตี้อีกวายตายแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับสิบอันดับอาหารสุดหลอกลวงผู้บริโภคบางอันก็ชวนให้หงุดหงิดแต่บางอันเนี่ยก็โขดไม่ลงจริงๆนะครับจะขำก้ากแทนสำหรับปลาทูสุกวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกลับมาอีกทีนู่นแน่นอนเมื่อแฟนๆเรียกร้องนะเจ๊สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ